อันนี้คือต้นลองกองนะคะ แม่ดาปลูกหลายปีแล้วยังไม่ติดลูกแต่ว่าต้นมันทำไมมันเป็นแบบนี้นะคะ มันเป็นโรคหรือว่ามันเป็นอะไร เนี่ย วิธีดูแลนะคะ ต้องทำแบบนี้นะคะ นี่ มันอาจจะเป็น ถ้าพูดว่าเป็นคนเราเนาะก็น่าจะเป็น เผอิญ เป็นกากเกลื่อนหรือเปล่าคะนี่ เป็นขี้ทูดขี้มะเฮงเนาะพี่น้องเนาะ เราต้องทำแบบนี้นะคะ เราต้องเอาออกนี่ พวกมดพวกอะไรที่มันอยู่ในนี้ มันก็จะได้หลุดออก นะวิธีดูแลต้นไม้นะ บางทีมันอาจจะมีหนอนนะคะ เขาเรียกว่าเป็นพยาธินะคะ เนี่ย บางทีอาจจะ มันมีต้นไม้อยู่ที่จำปาดงนะโอ้นี่ไงนี่ เจอแล้วนี่ นี่หนอนนะคะ โอ้ตัวแข็งๆด้วยนะเนี่ย มันต้องขูดออก เจอต้นดอกไม้ต้นสีเหลืองๆอ่ะ ที่จำปาดงอ่ะที่มันเป็นหนอน เราต้องเอา แบบนี้แหละค่ะ แม่ดาว่าจะทำอยู่หลายครั้งแล้ว มันต้องเอาออก นี่มันจะเป็นพยาธิ หรือมันเป็นเพราะอันนี้หรือเปล่ามันถึงไม่ติดลูกนะ ต้นไม้แต่ละต้นแต่ละชนิด ถ้าเป็นต้นมังคุดนะ เป็นต้นละมุดเนาะ ต้นละมุดมันก็จะเป็นเหมือนกันมันก็จะมี พวกหนอนนะคะกินลำต้น ไม่ต้องกลัวค่ะ ทำแบบนี้แล้วมันจะสุขภาพดีมากเลย ต้นไม้แต่ละต้นแต่ละอย่างเราต้องดูแล มีดก็ไม่ต้องคมมาก พวกมด พวกหนอน พวกหนอนอยู่ตามนี้นะ พวกมดชอบมาอาศัยอยู่ ถ้าเราเอาออกมันก็สวยนะ นี่สังเกตได้นะ มันจะมีหนอนนะคะ กินเปลือก ดูดน้ำเลี้ยง เห็นมันติดดอกแล้วนะ แต่ว่ามันไม่จับ หรือว่ามันยังเล็กบ่ ถ้ามันเป็นหนอนมันก็จะหลุดออกไป ถ้าเราแบบนี้ ถ้าเราทำแบบนี้ เสร็จแล้ว มันจะได้ป่งใหม่ เพราะว่า ต้นมะนาวถ้าเราดูว่ากิ่งไหนที่มันตายแล้วมันจะมีหนอนเนาะ กินจากนี้เข้าไปสู่ลำต้นเนาะ เรารีบตัดทิ้งทันทีเลยนะ ถ้ามันยังไปไม่ไกลนะคะ เรารีบตัดทิ้งเลย กิ่งไหนที่มันมีหนอนเนี่ย มันจะกินเข้ามา กินเข้ามาแล้วก็มันก็จะไปเรื่อยๆจนสู่ลำต้นเลยนะ เราต้องสังเกตดู ว่าจะมาเก็บผักหวานนะนี่ เก็บผักหวานแกง ผักหวานกำลังแตก โอ้ ยาวแล้วนี่ ป๊าด เดี๋ยวจะเอาบันไดมาเก็บ ยาวแล้วเด้อ นี่ โอ้ ใบมันเหลืองกำลังจะหล่น ดอกของมัน เต็มต้นเนาะ นู่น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  ต้นทุเรียนนี้ก็ ถ้าเราอยากให้มันเตี้ย เราก็ไม่ต้องให้มันขึ้น โอ้ย เด็ดยอดมันเลยดีกว่า ไม่ต้องให้มันขึ้น เนี่ย เด็ดยอดมันละ ให้กิ่งก้านมันใหญ่ ไม่เช่นนั้นมันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ต้นลำไยนี้ก็ต้องตัดทิ้ง เพราะว่ามันจะหงำทุเรียนนะ โอ้ย อยากกินมะพร้าวเนาะ FC เนาะ อยากกินมะพร้าวจังเลย แต่ก็ได้แต่แหงนมองนะคะ ลูกใหญ่ ดกด้วย เป็นมะพร้าวไฟนะคะ แม่ดามาพัฒนาเรียบร้อยนะคะ สะอาดสะอ้าน แต่ว่าต้นไม้ไม่มีใบเหี่ยวเลยนะ เพราะว่าแม่ดาแค่รมควันเนาะ แค่รมควัน มันก็เลยไม่เป็นอะไร อ๋อ ต้นส้มโอเป็นนิดหน่อย ไม่เป็นไร สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ